สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ bikevibe ช่องที่รวมความมันของคนรักสองล้อ ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รีวิวแบบละเอียดเจาะลึกทุกสเปคทุกฟีเจอร์ และวันนี้เรามีของเด็ดสำหรับสายลุยตัวจริงกับ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย Rally สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือเส้นทางวิบากก็ไม่หวั่น รถคันนี้ยังคงกลิ่นอายของแรลลี่ตัวจริงด้วยดีไซน์ที่แข็งแรง บึกบึนดูดุดันโครงสร้างเฟรมแบบ double cradle น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำจากเหล็กที่มีความยืดหยุ่นสูงและทนต่อแรงกระแทกได้ดีมาก ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นแม้ในสภาพเส้นทางที่ยากลำบาก เครื่องยนต์ยังคงใช้แบบ สอง สูบเรียง หกร้อยแปดสิบเก้า ซี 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 พี สอง ซึ่งเป็นขุมพลังที่ได้รับความนิยมสูงจาก Yamaha ด้วยความสมดุลระหว่างแรงบิดกับกำลัง ความทนทานและการดูแลรักษาง่ายเครื่องยนต์รุ่นนี้มีแรงบิดมหาศาลที่รอบต่ำ ทำให้การขับขี่ในทางวิบากเป็นไปอย่างราบรื่น พร้อมทั้งยังตอบสนองได้ดีเมื่อวิ่งทางเรียบและใช้ความเร็วสูง ระบบเกียร์แบบ หก สปีดพร้อม Quick Shifter ในรุ่นแรลลี่ที่ให้คุณเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงได้โดยไม่ต้องบีบคลัตช์เพิ่มความสนุกในการขับขี่และเหมาะกับการลุยแบบต่อเนื่อง ถังน้ำมันขนาดใหญ่ สิบหก ลิตรสามารถขี่ได้ระยะไกลโดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย ช่วงล่างจัดเต็มด้วยโช้คหน้าหัวกลับขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร จาก เค วาย บี ที่สามารถปรับได้เต็มระบบทั้งค่าความแข็งแรงและ rebound โช้คหลังแบบ monoshock ก็ปรับได้เช่นกัน รองรับทุกแรงกระแทกแม้จะเจออุปสรรคหนักแค่ไหน ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกคู่ขนาด สองร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์แบบ radial mount และเบรกหลังขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส แบบเปิดปิดได้ให้คุณควบคุมรถได้อย่างอิสระในเส้นทางลุยโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการลื่นไถล ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ Tenere เจ็ดร้อย Rally สองพันยี่สิบหก มีการพัฒนาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อแสดงข้อความการแจ้งเตือนและระบบนำทางได้รองรับแอป MyRide ของ Yamaha ที่ช่วยบันทึกข้อมูลการขับขี่เส้นทางระยะทางความเร็วเฉลี่ยและข้อมูลอื่นๆ เพื่อให้คุณนำไปวิเคราะห์หรือแชร์กับเพื่อนได้อย่างง่ายดายด้านดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแรลลี่ด้วยไฟหน้าแบบเลดทรงคู่ที่โดดเด่นชิวหน้าสูงแบบใสให้การป้องกันลมได้ดี เบาะนั่งแบบตอนเดียวยกสูงให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ยอดเยี่ยม แฮนด์บาร์กว้างเพื่อการควบคุมที่มั่นคงและมือจับแบบกันลื่น ตำแหน่งท่านั่งถูกออกแบบมาให้ขี่สบายแม้จะเดินทางไกลหรือขี่นานๆ และสิ่งที่ทำให้เวอร์ชั่นแรลลี่พิเศษกว่ารุ่นปกติคืออุปกรณ์แต่งพิเศษจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแฮนด์อลูมิเนียมสเก็ตใต้ท้องรถแผ่นกันกระแทกเครื่องยนต์เบาะแรลลี่ที่ยกสูงและนุ่มขึ้นรวมถึงลายกราฟิกเฉพาะที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแข่งแรลลี่ดาก้าให้ความรู้สึกถึงจิตวิญญาณของนักผจญภัยตัวจริง การวางตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆ ก็เน้นความแข็งแรงทนทานเหมาะกับการขี่แบบแอดเวนเจอร์จริงๆ แม้แต่สายเบรกและสายไฟก็ถูกวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยห่างจากการกระแทกหรือสิ่งแหลมคม เรียกได้ว่าออกแบบมาอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด ยางติดรถมาเป็นแบบ Dual Purpose ที่สามารถใช้งานได้ทั้งถนนดำและทางฝุ่น ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วล้อหลัง สิบแปด นิ้วซี่ลวดแข็งแรงพร้อมรับแรงกระแทกและการบิดตัวได้ดีสำหรับราคาของ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย Rally สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวที่ราวๆ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าสมเหตุสมผลมากสำหรับรถแอดเวนเจอร์ที่ให้สเปคมาเต็มระดับนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง เค ที เอ็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบ Adventure หรือ Aprilia ตัวเล็ก หกร้อยหกสิบ ก็ถือว่า Yamaha ยังคงยืนหนึ่งในเรื่องความคุ้มค่าความทนทานและเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ และอีกจุดเด่นของ Tenere เจ็ดร้อย Rally คือการปรับแต่งง่ายมีอะไหล่และอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย ทั้งจาก Yamaha เองและจากแบรนด์ Aftermarket ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียเบาะแต่งกระเป๋าข้างปีกบังโคลน หรือแม้แต่ระบบนำทาง จี พี เอส แบบ Built-in ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้อย่างลงตัวรถรุ่นนี้จึงตอบโจทย์ทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นการลุยในสไตล์แอดเวนเจอร์ และนักขี่มากประสบการณ์ที่ต้องการรถคู่ใจไว้เดินทางไกลในเส้นทางใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบการผจญภัย ไม่ชอบทางเรียบเสมอไปต้องการความท้าทายใหม่ๆ Tenere เจ็ดร้อย Rally สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณกำลังมองหาด้วยความสมดุลของน้ำหนักกำลังเครื่องยนต์และช่วงล่างคุณภาพสูงมันพร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ที่ใจต้องการ แล้วคุณล่ะพร้อมจะออกเดินทางหรือยัง ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Bike Vibe เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการมอเตอร์ไซค์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ